ส่องราคารองเท้าหนังวัวของอั้มพัชราภาคู่นี้เพียงเตะหรูหรามาก เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลขสี่ แล้วแต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม ผมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอ้ำจะมีโมเมนต์น่ารักๆกอ กับไฮโซพกอยู่บ่อยๆและล่าสุดมีการเปิดเผยราคารองเท้าในตำนานที่สาวอ้ำเธอได้สวมใส่อย่างโรมันสตูดบอลเลรีน่า รุ่นไอคอนิกจากวาเลนติโนรองเท้าหมุดทองสุดฮอตหนักมากโกโกเรียกว่าตัวแม่ต้องมีแทบทุกคน รองเท้าคู่นี้ทำจากหนังลูกวัวสีดำทรงหัวแหลมเปิดส้นเพิ่มความแซ่บด้วยสายรัดข้อเท้าอีกกลุ่ม และที่ขาดไม่ได้คือหมุดทองทั้งเส้นสนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะ